กลับมาช่วงนี้นะครับก็ว่าด้วยเรื่องของสนามฟุตซอลบางกอกฟุตซอลอารีนานะฮะซึ่ง
อ๋ออ๋อ
ก็ลุ้นๆกันอยู่หลายวันว่าฟีฟ่าเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยจะอนุญาตให้ใช้สนามในการแข่งขันหรือไม่นะครับ
วันนี้ไปตรวจใช่ไหม
วันนี้ไปตรวจแล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยก็อนุญาตให้ใช้แต่ว่า
อ่า
อืม
อ๋อ
ให้ใช้เนี่ยก็คือทำการแข่งขันตั้งแต่รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะฮะก็คือวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สอง คู่ รอบรองชนะเลิศวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สอง คู่ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศกับชิงที่ สาม นะครับ คือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะฮะ
อืมอืม
รวมทั้งสิ้นก็ใช้สนามนี้ทั้งหมด หก นัดด้วยกัน แต่ว่ามีข้อแม้บอกว่ากทมเนี่ยต้องไปปรับปรุงสนามให้พร้อม และแล้วเสร็จทุกขั้นตอนภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้
อืม
แล้วก็ปรับความจุของผู้ชมจาก หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยเหลือสัก หนึ่งหมื่น คนก็พอแล้ว นะฮะ
อืม
ซึ่งการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยก็นัดเปิดสนามแล้วนะฮะ
ครับ
อืมพรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะฮะ
พรุ่งนี้ ใช่ครับ
เริ่มแล้วนะฮะ
ครับวันพรุ่งนี้เนี่ยทีมไทยเราเปิดสนามกับทีมชาติคอสตาริกา
อืม
ไทยเราตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกนะฮะ ขณะที่คอสตาริกาเนี่ยอยู่อันดับ
อืม
ยี่สิบเอ็ด
โอ้งั้นเราชนะแน่
นะ
ก็ไม่เสมอไป
อ่ะก็สิบสี่เขายี่สิบเอ็ด
ครับ
ชัดเจน
วันพรุ่งนี้เนี่ยนัดเปิดสนามที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ
ใจเย็นๆอืม
เวลาหนึ่งทุ่มตรง ซึ่งเห็นทางทางทีมไทยเราเนี่ยนะมีเงินอัดฉีดให้กับ ถ้าชนะพรุ่งนี้เนี่ยคุณวรวีมกุดีนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยบอกว่าทางสมาคมเตรียมเงินไว้แล้วหนึ่งล้านบาท
ทำไมฮะ
อัดฉีด แล้วก็มีเก้านักธุรกิจหญิงจะมอบให้อีกคนละ หนึ่งแสน บาทรวม เก้าแสน บาทแต่ถ้าเกิดว่าเสมอเนี่ยจะลดเหลือคนละ ห้าหมื่น บาทเหลือสี่แสนห้าหมื่น
อืม
บาท
โอ้โห พรุ่งนี้นะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้เริ่มแล้วนะฮะนี่นี่บรรยากาศการไป ตรวจนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อก็โอเคตกลงว่าผ่านแต่ยังไม่ได้ใช้เตะรอบแรกใช่ไหมฮะ
อืม
รอบต่อไปนะฮะหลังวันที่ห้านู่น
ครับ
ครับ
แล้ว
รอบแปดทีมสุดท้าย
แปดทีมสุดท้าย
ครับ
นี่ก็ตอนนี้ก็เตรียมอะไรเตรียม เอาพื้นพื้นใช่ไหม
พื้นพื้นไม้
พื้น
พื้นไม้เดิมทีเนี่ยพื้นไม้เราสั่งซื้อจากจีน
พื้นไม้ ครับ
แล้วก็ติดปัญหาเรื่องการนำเข้านี่แหละที่สุดแล้วก็ไปสั่งจากมาเลเซียนะฮะเพราะตอนหลังเนี่ยเขา เป็นกฎของฟีฟ่าว่าสนามฟุตซอลให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นพื้นไม้นะ
อืม
อืม
ไม่ใช่พื้นแบบพื้นยางเหมือนแต่ก่อน
อืมอ๋อเหรอ
เออ
โอ้
นี่ไงฮะ
โอ้
ตอนนี้แสดงว่า เราก็ต้องติดตั้งพื้นไม้ให้เสร็จก่อน นะต้องติดตั้งพื้นไม้ให้เสร็จก่อนก่อนที่จะแข่งในวันที่
เออ
สิบสี่ ซึ่งจะใช้สนามนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
แต่ก็แข่งหลายสนามนี่ใช่ไหมฮะ
มีที่โคราชด้วย
โอ
ที่โค้ราชนะฮะกลุ่ม
เป็นไงฮะ
C กลุ่ม C ที่โคราชนะฮะชาติชายหอจังหวัดนครราชสีมาลิเบียพบกับโปรตุเกส บราซิลพบกับญี่ปุ่น
โอ้โหนี่พรุ่งนี้นะฮะ
นะฮะ พรุ่งนี้นะฮะ
บราซิลพบญี่ปุ่นสามทุ่มนะครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ส่วนวันที่สองพฤศจิกายนกลุ่ม B ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะฮะปานามาพบโมร็อกโกนะครับทุ่มหนึ่งสเปนพบอิหร่าน
โอ้โห
สามทุ่ม
สามทุ่มสเปนพบอิหร่าน
อ่า
วันที่สองนะ
วันที่สอง
โอ้โห
กลุ่ม D กลุ่ม D นี่น่าไปดูคุณกนกที่อาคารนิมิบุตร
เออ
อิตาลีพบออสเตรเลีย อาอิตาลีพบออสเตรเลียห้าโมงเย็นนะ
ครับ
อาร์เจนตินาพบเม็กซิโกทุ่มหนึ่ง
โอ้โห
โค้ชอาร์เจนตินาเนี่ยเขาบอกว่า ผู้เล่นแต่แต่แต่ละตำแหน่งของฟุตซอลที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่อาร์เจนตินาหมดแล้ว
ครับ
โอ้โห
อันนี้ออกแนว
เขาบอกอย่างงี้
ไม่ได้พูดอะไรที่แบบ โอ้โหถือหางตัวเองเฉยเลย
อืม
โอ้อาร์เจนตินาเจอกับเม็กซิโกนะฮะหนึ่ง
อืม
ครับ
ทุ่มโอ้โห น่าดูมากนะแต่ว่าโอเคคู่พรุ่งนี้เราเปิดสนามเนี่ยถ่ายทอดทางโมเดิร์นไนน์
ครับ
หนึ่งทุ่มนะครับ
ถ่ายทอดตั้งแต่พิธีเปิดแล้วมั้งฮะ
อ่า
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อืม
ครับ
ก็มีนายกไปเปิด แล้วก็เปิดสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
ทุ่มหนึ่งก็เตะเลย
อ่า
อืมอืม
ก็น่าติดตามนะฮะ
ครับ
นี่ก็แต่ก็ เชียร์ฟุตซอลคราวนี้นะฮะเราเป็นเจ้าภาพก็จริงอยู่แต่ว่าท่านผู้ชมเผื่อใจไปด้วยนะฮะเพราะว่าปกติเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราน่าจะได้เปรียบเรื่องสนาม
ครับ
นะฮะแต่เท่าที่ผ่านมาเท่าที่ฟังโค้ชฮอลแลนด์ของเราเนี่ยฮะโค้ชเป็นชาวฮอลแลนด์
ครับ
อืม
หรือว่าฟังนักเตะอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือเนื่องจากสนามเราเสร็จแบบฉิวเฉียดมาก
อืม
ฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะครองความได้เปรียบเพราะว่าเจนจัดเรื่องสนามเนี่ยแทบไม่มีเลย คือแทบจะแบบแทบจะแบบรู้จักสนามเนี่ยพอๆกับนักเตะต่างชาติเออคู่แข่งที่มาเลยอ่ะ
คู่แข่ง <laughs>
เออขำมากเลยอ่ะ
เขาเพิ่งเขาเพิ่งทดลองสนามเมื่อวานนี้วันแรกเอง
ใช่
ที่ทีมผู้ว่ากทมเตะกับสื่อมวลชน
ใช่เมื่อวาน
อย่างอย่างไทยรู้สึกไปเตะที่หัวหมากใช่ไหม
ครับ
เตะที่หัวหมากแล้วก็ แต่ว่ามีนักเตะไทยคนนึงบอกว่าแต่เวลาซ้อมเนี่ยซ้อมที่นิมิบุตร
อืม
ซ้อมนี่ไม่บุตร
ใช่แล้วพอมาเล่นที่หัวหมากปุ๊บ รู้สึกมันไม่ใช่มันจังหวะมันมันคล่อมจังหวะหมดเลยพื้นอะไรเงี้ยความแข็งมันไม่เหมือนกับที่ซ้อมนู่น
อืมอืมอืม
อ้าวแล้วดูสิ
อืม โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ย เราเป็นเจ้าภาพเราต้องชนะแน่อะไรเงี้ยเพราะเราโอ้โหสนามของเรา
อืม
มันใหม่อ่ะ
ไม่หมด
เราต้องอาศัย
พร้อมๆกัน
อาศัยเสียงเชียร์อย่างเดียวแล้วอย่างนี้
โอ้โห เออก็แฟร์ดีนะ
แฟร์ดีไง
ครับก็เป็นเจ้าภาพที่แฟร์มาก ไม่เอาความได้เปรียบใดๆทั้งสิ้นมาเลยอาคันตุกะเรามารู้แบบเหม่อๆกันเลยรู้จักสนามกันนะฮะก็ติดตามดูนะฮะพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้นะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกเช่นกันนะครับ
มีอะไรฮะ
สาวกของ iPhone ห้า พรุ่งนี้นะฮะเขาจะมีการจัดกิจกรรมของสองค่ายใหญ่นะครับ True Move H นะครับเขาเปิดตัว iPhone ห้า อย่างเป็นทางการ พรุ่งนี้นะฮะหนึ่งพฤศจิกายน สามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน ที่ True Stadium ชั้น สี่ สยามพารากอน สามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ
อืม
เปิดตัว iPhone ห้า อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะถึง สามทุ่มครึ่งนะครับ เอ ไอ เอส เขาก็จัดงานเปิดตัว iPhone ห้า เช่นเดียวกันนะครับ จัดขึ้นที่ Sky Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะเขาใช้ชื่อธีมว่า Play the Future with เอ ไอ เอส สาม จี จัดออกมาในรูปแบบของสวนสนุกในอนาคต
อืม
Sky Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะสองที่นะครับ
ครับ
ของ เอ ไอ เอส เนี่ยช่วงบ่ายๆนะฮะช่วงสายๆที่เซ็นทรัลลาดพร้าวของ True Move เนี่ยกลางคืนสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนที่พารากอนนะฮะ ของ ดี แท็ก พรุ่งนี้ไม่จัด ดี แท็ก นี่ไปจัดวันที่สองวันที่สามในสี่จังหวัดนะฮะก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็ภูเก็ต แต่ไม่ได้จัดแบบ open สักเท่าไหร่เพราะว่าเขามีเชิญคนมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย คน
โอ้ราคาประมาณเท่าไหร่คุณธีระราคา
อืม
ราคานั้นนะฮะ เขาก็มีอยู่สามรุ่นนะฮะ
อืม
รุ่นสิบหกกิกสามสิบสองกิกหกสิบสี่กิกนะครับ
สามสิบสองอ่ะส่วนใหญ่สามสิบสองกิก
สามสิบสองถ้าเป็นของ True Move เนี่ย สองหมื่นแปดพัน สองร้อยห้าสิบ นะฮะแต่ว่ามันจะไปเฉือนกันตรงนี้เฉือนกันราคาเครื่องเปล่าเนี่ยพอๆกัน
โอ้โห เออ
แต่
ครับ
เออ
ไปเฉือนกันตรงที่เครื่องบวกแพ็กเกจ
เออ
มากน้อยก็แตกต่างกันแต่ว่าไม่มากสักเท่าไหร่อย่างสามสิบสองกิกของ True Move เนี่ยนะฮะถ้าเครื่องพร้อมแพ็กเกจเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยแปดสิบสาม บาท
อืมอืม
ในขณะที่ของ เอ เอส สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ก็พอๆกันนะ
พอๆกันแล้วจะสังเกตนะฮะว่าถ้าซื้อพร้อมแพ็กเกจเนี่ยจะถูกกว่าซื้อเครื่องเปล่า
อืมอืม
อืม
ถูกกว่าซื้อเครื่องเปล่า
อืม อืมสองหมื่นเจ็ด
ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะถ้าหกสิบสี่กิกก็ไปแตะที่ สามหมื่น กว่าบาทแล้ว สามหมื่น ต้น
นี่ฮะ
ๆไหวไหมฮะ
แต่ส่วนท่านที่เป็นลูกค้าในงานมหกรรมหนังสือ ของ Nation Book บูธของ Nation
ครับ
ก็มีบางท่านได้เครื่องไปแล้ว
อืม ได้ไปแล้วเหรอ
ได้ไปแล้วเพราะ iPhone ห้า เราแจก iPhone ห้า ตอนนั้นใช่ไหมถ้าซื้อสินค้าหนังสือของเราครบสี่ร้อยอะไรนี่แหละ
อืม ใช่ฮะ
ก็มีสิทธิ์นะฮะโอ้สวยมากนะฮะ สำหรับสาวกของทางค่าย Apple เขาก็ตื่นเต้นไปนะฮะ เราพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ
ครับ